ชะตาของโชคลาภต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ การงานอุปสรรคมีแต่เรามองที่ปลายทางแล้วกันทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีอุปสรรค มันไม่มี story ไว้ให้รุ่นหลังฟัง เพราะปลายทางนั่นหมายถึงทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่พูดเสร็จฟ้าร้องเลยนะ
FC ทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรม เหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 นะคะ ในเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎเนี่ยต้องบอกว่า ถ้าคนเป็นโสดต้องบอกว่าโสดนานมากนะคะ ต้องลากเสียงเลย ถ้าโสดแล้วโสดนานมาก แต่ถ้าบอกว่าในเรื่องของคนที่มีคู่หรือคนที่มีความรักก็มักจะรู้ตัวเลยว่าเราจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีวิบากกรรมในเรื่องของความรักมากๆ เพราะฉะนั้นในการอธิษฐานหรือในการร้องขออาจารย์แนะนำว่าควรขอพรและไหว้บูชาพระแม่ลักษมีบ่อยๆนะคะ เพราะท่านเป็นเทพเจ้าแห่งการเงินและความรักนั่นเอง ขอนะคะทริคในต่างๆนะคะ ก็พยายามทำให้ถึงแก่นแท้ในความที่จะได้รับความเมตตาในพรแห่งพระองค์นะคะ นี่ก็สำหรับสายมูนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าในดวงชะตาเนี่ย นิสัยของในเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีกรกฎเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเข้ากับคนง่าย มีความคิดการติดต่ออะไรค่อนข้างมาก ทีนี้จะโยงมาถึงในช่วงเดือนสิงหาคม เรื่องการงานของคุณต้องบอกเลยว่าใครที่ริเริ่มจะทำงานอะไรใหม่ๆ มีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่กำลังจะทำหรือมีความคิดแบบคิดเล่นๆนะ แต่ทีนี้ว่ามันกลายเป็นโอกาสและเวลามันเหมาะสมพอดี มันก็สมควรที่จะต้องลงมือทำด้วย แต่ถามว่างานนี้เป็นไงบ้าง อาจารย์ต้องบอกว่าหืดขึ้นคอเลยค่ะ ปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะ แต่เรามองก้าวไปอีกช็อตหนึ่งได้ไหม อีกช็อตหนึ่งได้ไหม เพราะว่ามันมีทิศทางของในเรื่องของการเงินหลั่งไหลเข้ามานะคะ เขาเรียกเงินทองไหลมาเทมาพญานาคคายทรัพย์เลย ว่าอย่างนี้เลยในสายมูของพญานาคราชนะคะ และอาจารย์จะมีทริคเสริมดวงให้นิดนึงนะสำหรับในชาวราศีกรกฎนะคะ ถ้ารู้สึก เหนื่อยหนืดหรือไม่ค่อยกระตือรือร้นเลย รู้สึกหมดไฟ รู้สึกหมดพลังนะคะ ให้คุณหาอัญมณีที่เป็นสีแดงนะคะ ลูกแก้วหรือจะเป็นอัญมณีพลอย หรือแร่หินต่างๆนะคะ หรือในแก้วโป่งคามนะคะ หรือในอัญมณีที่เป็นสีแดง แต่อาจารย์ที่พยายามย้ำก็อยากจะได้ในแร่มวลสารจริงๆ ไม่ใช่แบบสังเคราะห์ขึ้น เพราะว่าจะได้รับพลังในความกระตือรือร้นนะคะ อันนี้ก็คือ หลักในการเสริมดวงฮวงจุ้ยในโต๊ะทำงานของคุณนะคะ ก็เสริมประมาณนี้เลยหาอัญมณีสีแดงตั้งไว้ที่โต๊ะนะคะ เพื่อกระตุ้นให้ เรานั้นมี active มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะรู้สึกโอ้ยถ้าปัญหาเยอะนะกรกฎก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะงองแงทีเดียวเชียวแหละ แต่ถ้าถามในเรื่องเกณฑ์ชะตาของโชคลาภต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่นะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับแม้กระทั่งทุนรอนหรือใครที่กำลังมองหาเรื่องแหล่งที่มาของเงินทุน หรือแม้กระทั่งโชคลาภต้องบอกว่ามีโอกาสมากๆเลย เพราะฉะนั้นในชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเป็นไงการงานอาจารย์บอกแล้วนะ อุปสรรคมีแต่เรามองที่ปลายทางแล้วกันทำอะไรก็แล้วแต่ถ้ามันไม่มีอุปสรรคมันไม่มีสตอรี่ไว้ให้รุ่นหลังฟัง เพราะฉะนั้นอยากจะเป็นฮีโร่ในอนาคตท่องไว้เลยว่าถ้าเราเนี่ย ขยันซะตั้งแต่วันนี้ หรือวางเกมชีวิตไว้ดี อนาคตเนี่ยมันต้องสดใส และเราก็จะมีเรื่องราวไว้เล่าให้ลูกหลานต่อไปนะอาจารย์ฟังไปถึงคนที่ เกิดความท้อแท้ช่วงนี้ แล้วถ้าเกิดปัญหามันไม่เกิดขึ้น แล้วเราก็จะไม่ได้ริมรสในความหอมหวานที่เราจะสามารถฟันฝ่ามันได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราฟันฝ่าอุปสรรคตรงนี้ไปต้องบอกเลยในชาวกรกฎตอนนี้สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ลุกขึ้นสู้ เพราะว่าอุปสรรคมันมี แล้วก็ปัญหามันมี แต่มันมีไว้แก้ไม่ได้มีไว้กุ้ม เพราะปลายทางนั่นหมายถึงทรัพย์สินเงินทองนะคะ ถ้าใครฟังคลิปนี้อยู่พูดเสร็จฟ้าร้องเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะเอาละฟ้าดินน้ำลมไฟก็จะเป็นในเรื่องของธาตุที่รับรู้ในพลังงานของชาวราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นตอนนี้มุ่งมั่นตั้งใจให้มากแล้วก็ฟันฝ่าในเรื่องอุปสรรคไปนะคะ ปลายทางต้องบอกว่าเงินเงินเงินท่องไว้เลยนะคะ ก็ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่าพญานาคราชคลายทรัพย์ให้กับลูกหลานชาวราศีกรกฎนะคะ สวัสดีค่ะ